หลังจากที่หนุ่มขี้กลัว ถูกเพื่อนคะยั้นคะยอให้โพสต์ด่ามุขยมนตรี โพสต์นั้นก็เป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังทำให้เกิดความวุ่นวายทางการเมือง และทำให้หนุ่มขี้กลัวถูกตำรวจทั้งรัฐตามล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องวันก่อนรับชม แอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ทัศปัน หัวหน้าครอบครัวชนชั้นกลาง ในระหว่างที่เขากำลังจะกลับบ้าน ก็มีพนักงานคนหนึ่งขอให้ช่วยไปส่งอาหาร ด้วยความใจดี เขาจึงยอมช่วยไปส่งให้ แม้มันจะเลยเวลาทำงานมาแล้ว แต่ก็โชคร้ายที่ในตอนนี้ไฟฟ้าดับ ทำให้ไม่สามารถใช้ลิฟต์ได้ และเนื่องจากลูกค้าอยู่ชั้น 12 ทัศปันเลยโทรไปบอกลูกค้าว่ารปภ.อาสาจะเอาขึ้นไปให้ในภายหลัง แต่ลูกค้าดันบอกให้ทัศปันเดินขึ้นบันได เพื่อเอาอาหารมาส่งในทันที ทางด้านทัศปันเลยจำต้องยอมทำตาม แต่หลังจากที่ทนเหนื่อยขึ้นไปจนถึง ลูกค้ากลับเอาแต่ทะเลาะกับแฟน จนไม่สนใจอาหารที่ทัศปันอุตส่าห์เอาขึ้นมา แถมลูกค้ายังทำตัวเสียมารยาท จ่ายเงินให้ด้วยการโยนทิ้งลงพื้น และเนื่องจากทัศปันมีโรคประจำตัว แถมเขายังเพิ่งขึ้นบันไดมาถึง 12 ชั้น พอเขาก้มลงไปเก็บเงิน เขาก็หน้ามืดจนล้มหมดสติไป ตัดฉากไปที่ซานาน ลูกชายคนเล็กของทัศปัน หลังจากที่รู้ว่าพ่อเข้าโรงพยาบาล เขาก็แวะไปยืมเงินเพื่อน เพื่อนำมาเป็นค่ารักษา และจากนั้นเขาก็รีบมาหาพ่อที่โรงพยาบาล แต่เขาก็เป็นเด็กขี้กลัว จิตใจอ่อนแอ เขาเลยออกมายืนรอด้านนอก เพราะไม่อยากเห็นพ่อในสภาพที่แย่ ต่างจากซีนา พี่สาวของซานาน ที่มีจิตใจเข้มแข็ง และไม่เคยกลัวอะไร โดยหลังจากที่เธอได้รู้เรื่องน่าโมโหจากรปภ.เธอก็ไปหาลูกค้าใจร้าย แล้วก็ต่อว่าไปชุดใหญ่ แต่ลูกค้ากลับไม่สำนึกผิดเลยสักนิด แถมเขายังท้าทายให้ซีนาไปแจ้งความอีกต่างหาก หลังจากนั้นสองพี่น้องก็จะกลับไปเยี่ยมพ่อ แต่พวกเขาก็เข้าไปเยี่ยมไม่ได้ เพราะในตอนนี้มุขยมนตรีกำลังเข้ารับการรักษา เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัย เลยไม่ให้ญาติผู้ป่วยเข้าไปข้างใน แต่ในระหว่างที่ผู้ป่วยฉุกเฉินถูกนำตัวเข้าไปรักษา เจ้าหน้าที่พยาบาลคนหนึ่งก็เดินมาชนซานานจนทำให้กระเป๋าตังตก ส่วนเจ้าหน้าที่อีกคนก็เตะกระเป๋าตังไปโดยไม่ตั้งใจ ซานานเลยเดินตามเข้าไปเก็บแต่นั่นก็ทำให้เขาถูกเจ้าหน้าที่ลากมาตบสั่งสอนโดยไม่สนใจคำอธิบายอะไรซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็ทำให้ซานานทั้งรู้สึกแย่และรู้สึกคับแค้นใจมากๆตัดฉากไปที่รามยาเพื่อนสนิทของซานานหลังจากที่เธอได้รู้เรื่องน่าคับแค้นใจของซานานเธอก็ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนธรรมดาอย่างเราต้องเจอกับเรื่องแย่ๆพวกนี้ซึ่งนอกจากซานานแล้วก็ยังมีผู้ป่วยอีกหลายคนเดือดร้อนกับการรักษาตัวของมุขยมนตรีเพราะหมอแทบทุกคนเอาแต่สนใจรักษาให้มุขยมนตรีราวกับว่าชีวิตผู้ป่วยคนอื่นไม่มีความหมายดังนั้นหากซานานอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาพอจะทำได้ก็คือโพสต์ด่ามุขยมนตรีซึ่งในตอนแรกซานานก็จะไม่ทำเพราะเขากลัวถูกจับได้แต่รามยาก็ขยันขยอให้โพสต์โดยใช้บัญชี Facebook ปลอมและใช้คอมสาธารณะเพื่อไม่ให้ถูกตามมาจับได้หลังจากนั้นไม่นานโพสต์ของซานานก็ไวรัลมากๆทำให้เขาทั้งดีใจทั้งกลัวทางด้านรามยาเลยปลอบใจว่านายไม่ต้องกลัวอะไรสิ่งที่นายทำลงไปกำลังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมหลังจากที่โพสต์ด่ามุขยมนตรีเป็นไวรัลหัวหน้าฝ่ายค้านก็ฉวยโอกาสนี้ใช้กระแสความไม่พอใจมุขยมนตรีปลุกระดมให้มีการชุมนุมประท้วงอีกทั้งยังเรียกร้องให้มีการนัดหยุดงานเพื่อบีบให้มุขยมนตรีลงจากตำแหน่งซึ่งนั่นก็ทำให้โพสต์ของซานานกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายทางการเมืองทำให้รามยาเริ่มเป็นกังวลว่าจะถูกจับได้เพราะในตอนนี้ตำรวจเอาจริงเอาจังกับการจับมือโพสต์มากๆส่วนทางด้านคนขี้กลัวอย่างซานานเขาก็เครียดและเป็นกังวลจนแทบเก็บอาการไม่อยู่แต่เมื่อทัศปันได้ฟังข่าวนี้เขาก็ออกตัวปกป้องมือโพสต์แถมยังยกย่องชื่นชมที่มือโพสต์กล้าต่อว่ามุขยมนตรีไปแบบนั้นเช้าวันต่อมาหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งได้ลงข่าวว่ามือโพสต์ด่ามุขยมนตรีกำลังจะถูกจับได้ในเร็วๆนี้ซึ่งเมื่อซานานเห็นข่าวเขาก็ตัดสินใจบอกความจริงกับพ่อเพื่อขอให้พ่อช่วยทำอะไรสักอย่างโดยถึงแม้ว่าเมื่อคืนพ่อจะพูดชื่นชมมือโพสต์แต่เมื่อได้รู้ว่าเป็นลูกตัวเองพ่อก็ทั้งโกรธทั้งกลัวกับสิ่งที่ลูกชายของเขาทำลงไปแต่ถึงอย่างนั้นคนเป็นพ่อก็ต้องหาทางช่วยลูกให้ได้ซึ่งเขาก็ได้พาลูกชายไปขอความช่วยเหลือจากสสแต่สสก็กลัวซวยไปด้วยเขาเลยไม่ช่วยเหลืออะไรเลยทัศปันเลยลองไปปรึกษาทนายซึ่งทนายก็บอกว่าโพสต์ของซานานสามารถถูกตีความได้ว่าเป็นการขู่ฆ่าจากข้อความที่บอกให้มุขยมนตรีระวังตัวไว้ แถมผลพวงความวุ่นวายทางการเมืองก็อาจทำให้ซานานถูกตั้งข้อหายุยงปลุกปั่นและด้วยข้อหาที่หนักมากขนาดนี้ทางรอดเดียวที่ทนายแนะนำก็คือการหนีไปให้ไกลที่สุดแต่หลังจากที่รถโดยสารออกเดินทางไปได้ไม่ทันไรตำรวจก็ตามมาจับตัวซานานได้ซึ่งทางด้านมุขยมนตรีก็มีคำสั่งให้นำตัวมือโพสต์ไปหาทำให้ซานานกลัวมากๆว่าจะถูกมุขยมนตรีใช้อำนาจเล่นงานเอาคืนตัดฉากไปที่มุขยมนตรีเขามีชื่อว่าคาดากันจันทราหลังจากที่เขาเดินเข้ามาในห้องซานานก็กลัวจนตัวสั่นแต่ทางด้านจันทราก็ไม่ได้ทำอะไรแถมเขายังพาไปแถลงข่าวต่อหน้าสื่อเพื่อขอโทษและยอมรับว่าการเข้ารับการรักษาของเขาทำให้เกิดความไม่สะดวกต่อประชาชนจริงๆซึ่งจันทราก็ได้ให้สัญญาว่าต่อจากนี้การไปในที่สาธารณะของเขาจะไม่ทำให้ประชาชนต้องเดือดร้อนอีกซึ่งการที่จันทราแถลงข่าวแบบนี้ก็ทำให้ซานานได้รู้ว่าความจริงแล้วมุขยมนตรีเป็นนักการเมืองที่ดีแต่ในสายตาของนักการเมืองฝ่ายค้านสิ่งที่จันทราทำเป็นแค่ละครฉากหนึ่งของการสร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีเพื่อลดกระแสการต่อต้านมุขยมนตรีซึ่งนั่นก็ทำให้ฝ่ายค้านหลายคนคิดว่าควรหยุดแผนเลื่อยขาเก้าอี้มุขยมนตรีไว้แค่นี้แต่ทางด้านหัวหน้าฝ่ายค้านก็ยังจะผลักดันให้มีการประท้วงหยุดงานโดยไม่สนใจว่าจะทำให้ประชาชนเดือดร้อนจันทราเลยวางแผนรับมือกับเรื่องนี้ด้วยการให้ซานานอัดคลิปลงโซเชียลบอกถึงผลเสียที่เขาและครอบครัวจะได้รับจากการประท้วงหยุดงานทั่วรัฐและทิ้งท้ายด้วยการพูดท้าทายมุขยมนตรีให้ทำอะไรสักอย่างเพื่อหยุดการประท้วงซึ่งความโด่งดังจากโพสต์ด่าก่อนหน้านี้ก็ทำให้คลิปของซานานกลายเป็นกระแสไวรัลอีกครั้งจนทำให้มีประชาชนหลายคนไม่หยุดงานคนของพรรคฝ่ายค้านเลยใช้กำลังและความรุนแรงบังคับขู่เข็นให้ประชาชนหยุดงานซึ่งนั่นก็เป็นการเปิดโอกาสให้จันทราสามารถจับคนของฝ่ายค้านได้ตามกฎหมายหลังจากที่จันทราจัดการฝ่ายค้านได้อยู่หมัดเขาก็เดินหน้าเตรียมเสนอร่างกฎหมายเพื่อให้สิทธิ์กับประชาชนในการถอดถอนสส หากสสคนนั้นทำผิดหรือทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอซึ่งจันทราก็ได้ขอให้ซานานช่วยทำแบบสำรวจความพึงพอใจในตัวสส เพื่อนำข้อมูลดังกล่าวมาประกอบการเสนอร่างกฎหมายว่าบ้านเมืองควรมีกฎหมายนี้มากแค่ไหน หลังจากที่ได้รับมอบหมายงานจากมุขยมนตรี ซานานก็ตื่นเต้นดีใจมากๆที่จะได้ทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองซึ่งก่อนที่จะเริ่มทำงานเขาก็ได้ไปปรึกษากับอาจารย์ซึ่งทางด้านอาจารย์ก็ได้บอกว่าร่างกฎหมายนี้ยากที่จะผ่านเพราะมันเป็นภัยร้ายแรงต่อนักการเมืองชั่วและนักการเมืองที่ไร้ความสามารถนอกจากนี้อาจารย์ก็ยังเล่าให้ฟังว่าแนวความคิดของร่างกฎหมายนี้มันมีมานานแล้วโดยคนที่เป็นคนต้นคิดก็คือศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ซึ่งศิษย์เก่าคนนั้นก็คือจันทราโดยในตอนนั้นจันทราเป็นคนที่มีแนวคิดทางการเมืองโดดเด่นและเป็นคนที่มีนิสัยนักเลงชอบมีเรื่องต่อสู้ชกต่อยแต่แล้วในวันหนึ่งจันทราก็ถูกตีหัวจนสลบไป3 วันแต่เขาก็ยังรอดชีวิตจนได้มาเป็นมุขยมนตรีในปัจจุบันวันต่อมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่กองเฝ้าระวังสืบพบว่ามีรัฐมนตรีคนหนึ่งรับเงินสินบนผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ก็ตัดสินใจมาพบจันทราเพื่อขออนุญาตจับกุมรัฐมนตรีทางด้านจันทราจึงได้บอกว่าต่อจากนี้ให้ทำตามหน้าที่ได้เลยไม่ต้องขอหรือเกรงใจใครแต่การที่จันทราปล่อยให้รัฐมนตรีถูกจับมันก็ทำให้เกิดรอยร้าวในรัฐบาลซึ่งก็มีคนในพรรคหลายคนมองว่าจันทราไม่สำนึกบุญคุณของรัฐมนตรีที่มีส่วนทำให้จันทรามาถึงจุดนี้อีกทั้งพวกเขายังกลัวว่าในวันข้างหน้าจันทราก็จะไม่ช่วยพวกเขาเช่นเดียวกับรัฐมนตรีโดยถึงแม้ว่าทางด้านเบบี้จะพยายามบอกว่าสิ่งที่รัฐมนตรีทำมันคือการทุจริตคอร์รัปชันแต่นักการเมืองชั่วก็ไม่สนใจแถมพวกเขายังพูดออกมาอย่างไม่อายว่ามันเป็นเรื่องปกติของนักการเมืองดังนั้นจันทราที่มีอำนาจในมือก็ควรเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือพรรคพวกเพื่อตอบแทนกับตำแหน่งที่ได้รับแต่ทางด้านจันทราก็ยังยึดมั่นในความถูกต้องซึ่งเขาก็ยืนยันว่าจะไม่ช่วยรัฐมนตรีแถมเขายังจะจัดการคนที่ทุจริตเพิ่มเติมสมาชิกพรรคคนหนึ่งเลยเตือนจันทราว่าการยึดมั่นในหลักการส่วนตัวมีแต่จะทำให้พรรคเสียหายแต่จันทราก็บอกว่าเขาไม่สนใจพรรคเพราะสิ่งที่เขาให้ความสำคัญที่สุดก็คือประชาชนที่เลือกเขามาทำงานสมาชิกพรรคคนหนึ่งเลยท้าทายว่าถ้าจันทรายอมเสียเพื่ออุดมการณ์จริงๆก็ให้มาเซ็นเอกสารขับไล่รัฐมนตรีต่อหน้าทุกคนในพรรคตอนนี้หลังสิ้นสุดคำท้าทายจันทราก็เดินถือปากกาไปจ่อจะเซ็นแต่เขากลับยืนนิ่งไปสักพักก่อนที่จะทิ้งปากกาแล้วก็เดินจากไปทำให้เหล่าสมาชิกพรรคหัวเราะสะใจที่สุดท้ายแล้วจันทราก็จำต้องยอมทิ้งอุดมการณ์แต่ความจริงแล้วสาเหตุที่จันทราไม่เซ็นเอกสารเป็นเพราะเขาลืมลายเซ็นตัวเองซึ่งอาการความจำเสื่อมชั่วขณะก็เป็นผลกระทบจากการถูกตีหัวในตอนที่เขาเรียนมหาวิทยาลัย เช้าวันหนึ่ง ทันทีที่จันทราลุกขึ้นตื่น เขาก็ได้รู้ข่าวร้ายว่าประชาชนของเขาหลายสิบคน บาดเจ็บล้มตายจากเหตุถนนถล่ม ซึ่งจะเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุก็คงไม่ได้ เพราะสาเหตุของการถล่มเกิดจากการคอร์รัปชันในการก่อสร้างทำให้ความแข็งแรงของถนนไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งจันทราก็มีหลักฐานความผิดชัดเจน เขาจึงจะจัดการสสชั่วที่รับผิดชอบการก่อสร้างนี้ให้เด็ดขาด แต่ทางด้านเบบี้กลับไม่เห็นด้วย เพราะการทำแบบนั้นจะทำให้พรรคแตก และจะทำให้ทุกอย่างที่อดทนสร้างมาต้องพังลง โดยถึงแม้ว่าแนวทางของเบบี้จะหมายถึงการปล่อยให้นักการเมืองชั่วลอยนวล แต่จันทราก็เข้าใจเจตนาดีของเพื่อน และเข้าใจว่าเกมการเมืองสกปรกมันบีบบังคับให้ต้องทำแบบนี้ เพื่อให้มีโอกาสได้รับใช้ประชาชน ในเมื่อจันทราที่เป็นถึงมุขยมนตรี ถูกเล่ห์เหลี่ยมการเมืองบีบบังคับ จนไม่สามารถจัดการนักการเมืองชั่วได้ เขาจึงพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้ประชาชนมีสิทธิ์ทำหน้าที่นั้น ผ่านร่างกฎหมายถอดถอนสส โดยมีกรอบกติกาคือ หากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตนั้นๆเกินกึ่งหนึ่ง ยื่นเรียกร้องสสต่อหน้าโฆษก กกต.ก็จะจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ซึ่งก็มีนักการเมืองที่ดีหลายคน เห็นด้วยกับร่างกฎหมายนี้ แต่พวกเขาก็คิดเหมือนกัน ว่าร่างกฎหมายนี้ไม่มีทางผ่านสภา แต่จันทราก็ยังยืนยันว่าจะเดินหน้าเสนอร่างกฎหมายให้ได้ ในวันหนึ่งมีกลุ่มผู้ประท้วงมาก่อความวุ่นวายขวางถนน จนทำให้ขบวนรถของจันทราไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ จันทราเลยลงจากรถส่วนตัว แล้วก็เดินไปใช้บริการรถตุกๆ ซึ่งคนขับก็ไม่ได้หันมามอง เขาเลยไม่รู้ว่าผู้โดยสารของเขาคือมุขยมนตรี ระหว่างขับไปส่ง เขาเลยบ่นเรื่องสภาพถนนไปเรื่อย แถมยังบ่นถึงการทำงานของรัฐบาล ในการบริหารงานด้านคมนาคม ซึ่งเมื่อไปถึงจุดหมาย คนขับก็ได้รู้ว่าเขาบ่นรัฐบาลให้มุขยมนตรีฟัง ซึ่งจันทราก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรเลย แถมเขายังรับปากว่าจะเร่งซ่อมแซมถนนให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นจันทราก็ได้ขึ้นกล่าวเปิดงานฉลองครบรอบมหาวิทยาลัย ซึ่งเขาก็ถือโอกาสนี้บอกกับทุกคนว่าทุกอาชีพมีเกียรติ และต่างก็เป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศ แต่ทันใดนั้นก็มีชายปริศนาตะโกนออกมาว่า ท่านครับ ตัดผมให้หน่อยได้ไหม ซึ่งชายคนนั้นก็แค่จะก่อกวนเล่นๆ แต่จันทรากลับเอาจริง โดยเขาได้เรียกชายคนนั้นมานัดวันเวลาที่จะให้ไปตัดผม เนื่องจากจันทราเป็นลูกชายของช่างตัดผม และเขาก็ไม่ได้คิดว่าการที่มุขยมนตรีตัดผมให้ประชาชน มันเป็นเรื่องที่เสียเกียรติอะไร แถมเขายังรู้สึกภาคภูมิใจที่พ่อสอนการตัดผมให้เขา ตัดฉากไปที่ซีนา พี่สาวของซานาน หลังจากที่เธอทะเลาะกับลูกค้านิสัยเสียคนหนึ่ง เธอก็ถูกตำรวจจับในข้อหาขโมยสร้อยทอง ขณะทำงานที่ลานจอดรถ ซึ่งซีนาก็พยายามบอกตำรวจว่าก่อนหน้านี้เธอทะเลาะกับลูกค้านิสัยเสีย เธอเลยถูกเอาคืนด้วยการแจ้งความเท็จ แต่ไม่ว่าเธอจะอธิบายยังไง ตำรวจก็ไม่ฟังเธอเลย เพราะสารวัตรของที่นั่นเคยทะเลาะกับซีนามาก่อน เขาเลยถือโอกาสนี้เอาคืนเธอ ซึ่งทัศปันก็ไม่รู้ว่าจะช่วยลูกสาวยังไง ส่วนซีนาก็เจ็บปวดมากๆ ที่ถูกคนมีอำนาจกลั่นแกล้ง ซานานเลยตัดสินใจโทรไปขอความช่วยเหลือจากจันทรา แต่สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ดี ทำให้ซานานไม่ได้ยินเสียงของจันทรา เขาเลยเข้าใจผิด คิดว่าจันทราที่เป็นถึงมุขยมนตรี คงไม่มาช่วยคนธรรมดาอย่างเขา แต่หลังจากนั้นไม่นาน จันทราก็มาถึงที่โรงพัก แล้วก็สอบสวนเจ้าหน้าที่ด้วยตัวเอง จนเขาได้รู้ว่าสารวัตรใช้อำนาจในมือกลั่นแกล้งประชาชน ด้วยการยัดข้อหาลักทรัพย์ ส่วนตำรวจใต้บังคับบัญชา ก็รับแจ้งความในทั้งที่ไม่มีหลักฐาน และไม่มีการลงพื้นที่ไปสอบสวน จันทราเลยสั่งลงโทษทั้งสารวัตรและลูกน้อง ซึ่งความช่วยเหลือของจันทราครั้งนี้ ก็ทำให้ซานานซาบซึ้งใจมากๆ จนเขาไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไง หลังจากที่จันทราทำงานรับใช้ประชาชน ไปพร้อมๆกับเตรียมตัวผลักดันร่างกฎหมาย ในที่สุดเขาก็พร้อมที่จะเสนอเข้าสภา ซึ่งจันทราก็เลือกที่จะเสนอไปอย่างลับๆ โดยที่ไม่ผ่านมติเห็นชอบในพรรค เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะทำให้พอมีโอกาสผ่านสภา แต่หลังจากนั้นไม่นาน ความลับเรื่องนี้ก็แตก ซึ่งนั่นก็ทำให้สมาชิกพรรคหลายคนไม่พอใจ และทำให้การเสนอร่างกฎหมายถูกพรรคคัดค้าน แต่จันทราก็ได้ถามในที่ประชุมพรรคว่าถ้าคุณไม่ได้ทำผิดอะไร แล้วคุณจะกลัวกฎหมายนี้ทำไม แล้วถ้าพวกคุณอยากอยู่ในอำนาจนานๆ พวกคุณก็แค่รับใช้ประชาชนให้ดี ส่วนผมก็จะยังเสนอร่างกฎหมายนี้ เพราะมันเป็นหน้าที่ของผม ในฐานะมุขยมนตรีที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนทุกคน ตัดฉากไปที่เบบี้ ถึงแม้เขาจะเห็นด้วยกับแนวคิดในร่างกฎหมายของจันทรา แต่หากการเสนอมันเข้าสภาทำให้มีผลกระทบต่อพรรค เขาก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เขาเลยไปขอให้จันทราล้มเลิกการเสนอร่างกฎหมาย แต่ทางด้านจันทราก็ยังคงไม่เปลี่ยนใจ ตัดฉากไปที่หัวหน้าฝ่ายค้าน ความจริงแล้ว เขาเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง ที่ทำให้ความลับเรื่องการเสนอร่างกฎหมายถูกเปิดเผย เพื่อบีบให้จันทราต้องเป็นผู้นำเสนอในสภาด้วยตัวเอง ซึ่งการที่มุขยมนตรีทำแบบนั้น ก็เป็นการเปิดโอกาสให้ฝ่ายค้าน สามารถเสนอญัตติไม่ไว้วางใจ หากร่างกฎหมายไม่ผ่านสภา ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้สูง ที่จันทราจะถูกโหวตไม่ไว้วางใจ จนต้องลงจากตำแหน่งมุขยมนตรี เพราะในตอนนี้ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ต่างก็ไม่อยากให้จันทราเป็นมุขยมนตรี พวกเขาเลยตัดสินใจมาช่วยกันทำตามแผน โดยมีเก้าอี้รัฐมนตรี เป็นข้อตกลงในการร่วมมือกันของสองฝ่าย จากนั้นไม่นานก็ถึงวันเสนอร่างกฎหมาย ซึ่งจันทราก็ได้พูดในสภา ว่าประชาชนควรมีสิทธิ์ตัดสินใจ ว่าจะให้สสที่พวกเขาเลือกเข้ามา อยู่ทำงานในสภาได้นานแค่ไหน แต่ก็แน่นอนว่าพวกนักการเมืองชั่ว ไม่สนใจหลักการที่ดีของร่างกฎหมายนี้เลย ซึ่งพวกเขาก็พากันโหวตไม่ให้ผ่านทำให้ร่างกฎหมายของจันทราตกไป ตามความคาดหมายของใครหลายๆคน รวมถึงตัวจันทราเอง เขาก็รู้อยู่แล้วว่าร่างกฎหมายนี้จะไม่ผ่าน แถมเขายังรู้อีกด้วยว่า คะแนนโหวตจะออกมาเป็นเท่าไหร่ เนื่องจากผลการสำรวจความพึงพอใจ ในการทำงานของสส ที่จันทราเคยฝากให้ซานานช่วยทำพบว่ามีสสเพียงแค่ 14 คน ที่ประชาชนพึงพอใจในการทำงาน และจำนวนสส 14 คนนี้ ก็ตรงกับคะแนนโหวตที่ให้ผ่าน ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เหตุผลที่หัวหน้าฝ่ายค้านบอกว่าร่างกฎหมายนี้จะทำให้รัฐสูญเสียงบประมาณ ไปกับการจัดการเลือกตั้งใหม่ แท้จริงแล้วมันเป็นแค่ข้ออ้างเพื่อรักษาตำแหน่ง เพราะหากพวกเขาเป็นนักการเมืองที่ดี เป็นนักการเมืองที่ประชาชนสนับสนุน กฎหมายนี้ก็จะไม่ถูกใช้งาน และมันก็จะไม่สิ้นเปลืองงบประมาณ อย่างที่หัวหน้าฝ่ายค้านอภิปรายคัดค้าน ส่วนสาเหตุที่จันทรายังคงเสนอร่างกฎหมาย ในทั้งที่รู้ว่ามันจะไม่ผ่าน ก็เป็นเพราะเขาต้องการให้นักการเมืองทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของประชาชน ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย นอกจากนี้จันทราก็ยังอยากให้นักการเมือง ตอบแทนความไว้วางใจและเงินภาษี ด้วยการทำงานรับใช้ประชาชน โดยหลังจากที่พูดจบ จันทราก็ประกาศในสภา ว่าเขาได้ตัดสินใจลาออก เพื่อยุติความวุ่นวายทางการเมือง ซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้ว ว่าทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้ แต่เขาก็ยังเลือกที่จะทำ เพราะเขามีความเชื่อมั่นว่าความพ่ายแพ้ในการเสนอร่างกฎหมาย และการลาออกของเขาจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในอนาคต หลายปีต่อมา ในที่สุด กฎหมายสิทธิในการเพิกถอนก็ผ่าน ส่วนทางด้านจันทรา เขาก็ได้เป็นมุขยมนตรีที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก จากในหนังเราจะเห็นว่าสิ่งที่จันทราให้ความสำคัญ ก็คือสิทธิในการมีส่วนร่วมของประชาชน ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย ที่นอกเหนือจากการเลือกตั้งแล้ว ประชาชนก็ควรมีสิทธิ์ในการกำหนดให้มีการเลือกตั้งใหม่ได้ หากตัวแทนประชาชนที่เข้าไปในสภาทำงานได้ไม่ดีพอ หรือทำตัวเป็นปลิงเกาะกินภาษีแผ่นดิน สุดท้ายนี้แอดอยากจะถามทุกคนว่า คุณคิดเห็นอย่างไร กับกฎหมายสิทธิในการเพิกถอนของจันทรา ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ